อยู่ด้านหน้าครับ เพชรบ้านไร่สิงห์มาวิน เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินฝ่ายแดงครับหรือว่าเจ้าเพชรบ้านไร่จำป่าบอล วันนี้เจอกับทางกล้าผจญลูกบ้านใหญ่หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ตอนนี้เป็นยกที่สามนะครับเพื่อนๆครับ
แอดมวย สองพัน ครับ กดเพิ่มเพื่อนในไลน์เข้าตัวถูกออกตัวได้ครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ กดเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับ แอดมวย สองพัน มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ไม่หนีกันไปไหนครับ แพงๆก็เปิด สองร้อย บาทเดียวก็เปิดครับ
ปลายยกมาแทงเข่าเจ็บๆไปสองทีครับสำหรับกล้าผจญเพชรบ้านไร่เองก็มีจังหวะต่อยหมัดครับที่เราเห็นกันอยู่ เตรียมดูยกต่อไปครับ ยกที่สี่ครับ ไอ้แดงเป็นตัวเปิดเกมนะครับเดินต่อยหมัด น้ำเงินถอยตั้งรับรอจังหวะดักแทงเข่าแล้วก็เบียดสู้ตีทุกลูกเหมือนกัน ได้ดูเกมวงในเน้นๆแหละครับ เด้งกันไปป่วนกันไปปั่นกันไป โอ้โหแดงถอยเดินเข้าหาได้น้ำเงินเนี่ยถอยเสียบดีครับนี่ครับ ตี ตีไม่เกรงใจเจ้าภาพเลย ตีซ้าย แดงเด้งขวาคืนเหมือนกันนี่ครับมีต่อยหมัดเสริมแล้วก็ตีขวา เพชรบ้านไร่เพชรบ้านไร่นะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินครับเดินเข้าหาจับคอท้าแต่น้ำเงินยังแทงสู้อยู่ครับนี่ครับตีซ้าย เบียดออกมาเบียดออกมาเบียดออกไหมเบียดไม่ออกบอกเอาเข่าขึ้นไป แดงขวางไว้ครับ ก็ต่อยกันได้สนุกคุกกี้สูสีครับระหว่างเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินแล้วก็กล้าผจญลูกบ้านใหญ่ โอ้ย นี่ครับแทงขวา ในลูกเน้นๆนะครับอยู่ที่ขวาครับ อยู่ที่แข้งอยู่ที่เข่าขวาของ โอ้โหเอาแล้วครับ เข่าขวาของเพชรบ้านไร่ที่ทำงานได้ดีนะครับ ส่วนการเดินเปิดเกมครับฝ่ายแดงนี่ก็เดินบู๊กันอยู่ครับนี่ครับต่อยหมัดหนึ่งสองแล้วก็ตามด้วยแข้ง เบียดล็อกวงในตีซ้าย หมุนออกมาเสียบขวา พยายามเล่นกันคนละดอกคนละทีครับสาดแข้งขวาไป นี่ครับ อยู่ตรงนี้ถึงตรงนี้เพื่อนๆมองใครชนะครับ คอมเมนต์บอกกันเข้ามาครับ เอาละครับน้ำเงินเดินบ้าง เดินไหมเดินได้แป๊บนึงก็ถอยดักเสียบซ้ายแดงเสียบซ้ายมา เอาละครับดูแดงถ้าจะตีได้เข้าแล้วเหมือนกันครับเริ่มจะตีได้ครับ ต่อยหมัดขวาไป ปิดมาแล้วก็ตีขวาตีขวา ตี ปีเข้าไปตีขวาเลยครับน้ำเงินโต้ซ้ายมานี่ครับวงในไล่แขนตี ยกสุดท้ายแล้วครับเพื่อนๆดูใครชนะก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ เปิดแข้งมาครับ คนละแข้งคนละดอกครับน้ำเงินมีแข้งซ้ายแล้วก็ผลักล้มลงไป แดงเดินเข้าหาเตะแข้งขวา พยายามพลิกแล้วก็สาดขวาไม่โดนครับ เด้งเข้าไปตี ตีขวา ตามมาครับกรรมการกดแล้วก็แยก กดแล้วก็แยก ถอยออกมาครับเป็นการชิงจังหวะอยู่น้ำเงินโดดเสียบเข่าขวาไปก่อน แดงตั้งแขนต่อยขวาครับมีลูกหมัดเสริมเข้ามาแล้วก็เตะขาไปจิ้มหนึ่งสองจิ้มหนึ่งสองตามเตะน้ำเงินน้ำเงินจับจับจะตีไม่ได้ตี เอาละครับต่างฝ่ายต่างพอใจในผลงานทีมงานน้ำเงินบอกเดินบอกห้ามเดิน เดินแล้วก็ นี่ครับแดงเด้งตีน้ำเงินพยายามเสียบไป ดูใครชนะครับดูใครชนะครับคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับดูใครชนะครับ ถ้าเดินอย่างนี้ก็ ถ้าตามภาษานะเขามองว่าเอ้ยน้ำเงินเดินนี่น้ำเงินแพ้หรือเปล่า ไม่ครับต่อยหมัดหนึ่งสองครับ ตามเข้าไปเสียบต่อยหมัดแล้วก็เตะขวาน้ำเงินดึงออกมาต่อยขวาโดดเสียบเข่า คือในรูปเกมเนี่ยแดงจะเป็นตัวเดินเปิดเกมอยู่ตลอดนะครับก็มาถอยช่วงประมาณสักยกนี้แหละ มาถอยยกนี้แหละครับ บล็อกเงียบแล้วครับบล็อกเงียบแล้วจ่ายตังค์แล้วครับ มองเวลาแล้วครับ
ผลการแข่งขัน เพชรบ้านไร่ สิงห์มาวิน นักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน